สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กันยายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห้างจ้าพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าตรงบ่ต้องเลี้ยวว่าซั่นจ้าจากแนวทางของ แอดหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าตรงๆเลยบ่ต้องเลี้ยวเด้อพี่น้องว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มา3ตัวมี849 872เนาะจ้ะตัวรองก็สิเป็น263กับ485เนาะจ้ะเนาะจากแนวทาง ไปสุดๆเลยบ่ต้องเลี้ยวว่าซั่นจ้าจากแนวทางของแอดหนึ่งวิภาคเข็มเพชรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตะดมแดนลำดวนเนาะค่ะเนาะตะดมแดนลำดวนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มา3ตัวบนมี062 063 064เน้นๆ62กับ63ว่าซั่นจ้าตัวรองเพิ่นก็สิเป็น6 162 163 164เนาะจ้ะอันนี้ข้างล่างว่าจ้า30 31และ10จากแนวทางของตาดมแดนลำดวนเนาะค่ะสำหรับแนวทางตำลาวยังบ่ทันได้มาเนาะจ้ะเนาะก็ใจเย็นๆเนาะค่ะถ้ามาหรือมักชุดเต็มไปกดติดตามช่องยายไพพากินพารวยไปเลยเนาะค่ะเนาะช่องนี้น่าจะลงแต่อาจารย์แอดรัชนกและอาจารย์บอบแก้วเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวล่างหวยชุมแพเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักแนวทาง หวยแอดหวยชุมแพกะแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หวยชุมแพงวดที่แล้ว2ตัวล่างว่าซั่นจ้าอันนี้น่าจะเป็นบนเป็นล่างใดเนาะค่ะงวดที่แล้วมา ให้83เนาะจ้ะสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งมือนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า72 61 94และ05พี่น้องค่ะ4คู่มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะจากแนวทางหวยชุมแพเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขบักทุเรียนว่าซั่นพี่น้องจ้าเลขบักทุเรียนเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า เด่นล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้ว1กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งข้างล่างว่าสั่นเนาะจ้ะ มา8เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่างวดนี้16กันยาเนาะจ้ะเด่นล่าง VIP ว่าสั่นจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นให้มา6กับ7ว่าสั่นจ้ะพี่น้องจ้า6กับ7งวดนี้6ข้างล่างมาแรงมากเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเว้าไทยพร้อมงวดนี้6มาล่างแห้งหลายค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าแอสตางเราบอกว่าชน8ว่าสั่นเนาะจ้ะ ของข้างล่างแอสตางเราบอกว่าชน8เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะจากแนวทางบุญนำพาวาสนานำทรงหรือว่าเลขบักทุเรียนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเด่นล่าง6กับ7เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเหรียญขุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดล่อเหรียญขุดเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า3ตัวมี5 6 4 2 4 6 9 4 1 2ตัวบนล่างกับ4 6 5 9 5 6และ25เนาะค่ะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางเหรียญขุดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าลางบ่ปักหลักงวดที่แล้วลางบ่ปักหลักพี่น้องหลุดเนาะค่ะเนาะของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะจ้ะหลุดงวดที่แล้วบนบ่ปักหลักบ่มาเด้อจ้ะมาตามต่อว่างวดนี้เพิ่นจะให้มาบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าล่าง10ล่างงวดนี้359ว่าสั่นเนาะจ้ะจากแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์เด่นล่าง10ล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างเน้นๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นมี30 87 62 52 85อัน85นี่เน้นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ85เน้นๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแล้วก็4108และ69อันนี้เป็นตัวรองเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่า10ล่างเด่นล่างดับล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นจับมาให้เนาะจ้าจับ2ตัวมาให้เนาะค่ะเนาะจับ2ตัวมาให้มี15 13 17 18 19 31 35 37 38 39 41 7 71 73 75 78 79 81 83 87 89 91 93 95 97และ98เนาะค่ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะอาจารย์ท่านใดให้มาอย่าไปสิก็จะพยายามหามาให้เนาะค่ะเนาะจะหามาให้ได้เท่าที่หามาให้พยายามเต็มที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางอันนี้คือแนวทางของอาจารย์เทพบัลลือเนาะค่ะและอันนี้คือแนวทางลางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหน่วยบนเอ็ดรัชนกเนาะจ้าหน่วยบนสูตรใหม่เนาะค่ะพี่น้องสูตรนี้สูตรใหม่เนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางสูตรใหม่ของเพิ่นเนาะจ้ะหน่วยบนงวดนี้คือหาว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดมักแนวทางหรือว่ามีหลักสิบดีเอามาจับใส่หาได้เลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางหน่วยสูตรเก่างวดสูตรเก่างวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วหลุดลงลางว่าสั่นจ้าหน่วยบนงวดที่แล้ว6กับ8หลุดเนาะจ้ะมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าสูตรเก่าเพิ่นเนาะจ้าหน่วยบน5กับ7มันไปชนกันกับสูตรใหม่เพิ่นเนาะจ้าเนาะสูตรใหม่ชนกันอยู่ที่5เนาะค่ะพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะนอกจากแนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้าเนาะอันนี้คือหน่วยลางสูตรเก่าเอามาให้ครบเนาะค่ะพี่น้องจ้าพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดลาเดนเนาะค่ะ3ตัวแอดลาเดนเนาะจ้ามาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมายายไปสิจะอ่านแต่ตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะเด่นบน2กับ3ว่าสั่นเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มา925 527 729 370และ225ตัวเด่นเพิ่นจะเฮ็ดดอกจันไว้เนาะจ้า2ตัวเทิงก็มี25 27 29 70และ24เนาะจ้ะข้างล่างเด่น7กับ8เนาะจ้ะ70 72 75 85และ80เนาะค่ะเนาะจากแนวทางของ แอดพอนละเด่นเนาะจ้ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ของทีละพารวยทีลาพารวยว่าสันจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นเข้าตะเลขวิ่งเนาะจ้า2กับ3เนาะค่ะเนาะบนล่างงวดนี้บนล่าง1 2 3คือเก่าเนาะจ้าเพิ่นให้มามี21 23เนาะจ้าเนาะ21 23 2 34 31 26 39 41 47 48 71 29 49 67 69 79 76 79และ89เนาะค่ะเนาะผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าร้านกล้วยบินว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าร้านกล้วยบินเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าแนวนี้เพิ่นบอกว่า16 กันยาเนาะจ้ะ600 066 3 2ตัวก็คือ6606และ00ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าแอดปีชาโจว่าสันจ้าพี่น้องจ้าเด่นล่าง901เด่นที่สุดคือ0ว่าสันเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของ เด่นล่างตัวเดียวของปีชาโจเนาะค่ะเนาะก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมเลยเนาะค่ะเนาะมักตัวใดก็ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าวิ่งบนแอดรัชนก 3 กับ5วิ่งล่างแอดรัชนกกับ 8 กับ5เนาะจ้าเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางมักตัวใดก็จวดจาดได้เลยเนาะค่ะเนาะค่ะอยากให้จับให้เอาไปใส่6กะ86กับ56เท่านั้นแค่นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสุดสรุปบานพี่น้องมาแล้วจ้ะ ขอสำคัญเนาะค่ะพี่น้องเนาะชุดสรุปวสันจ้า3ตัวบน2ตัวล่างคือสรุปมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะบอกง่ายๆเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า3ตัวบนมี395 396 2ตัวบนมีแค่95กับ96เน้นๆคือ395ฟันเม็ดเดียวบน2ตัวบนคือ995เนาะค่ะพี่น้องเนาะข้างล่าง58 28 57และ27พี่น้องเม็ดเดียว58แคนๆว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางสุดสรุปบนล่างแนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้ะผู้ใดลอกก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาละค่ะ ดับหน่วยล่างเนาะ ดับล่างของแอดสตางค์เนาะจ้าผู้ใดล่อเนาะค่ะเนาะ แนวทางดับล่างของแอดสตางค์มาละจ้างวดที่แล้วดับ4เอาอยู่เนาะจ้าออก83ว่าสั้นจ้าเพิ่นว่างวดนี้แอดสตางค์เรามาแห้งค่ะพี่น้องค่ะให้ดับเก้าล่างว่าสั้นจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักแนวทางดับเก้าหรือว่ามักเลขเก้าก็จวดได้คือเก่าเนาะจ้าคันผู้ใดมักดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ พี่น้องค่ะอันนี้คือแนวทางดับล่างแอดสตางค์คือดับ9ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดลอกแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเด่นล่างเนาะค่ะเนาะเด่นล่างของแอดมาลี่เนาะจ้ามาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า1 2 3จ้าพี่น้องจ๋ามา3บน3ล่างละกะมา3 2เนาะจ้ะงวดนี้1 2 3เหมือนเดิมค่ะมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางของ แอดมาลีเนาะจ้ะเด่นบนล่างเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า